สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพี่น้องสองแสบอีกเช่นเคยเราไม่เจอกันนานนะครับเราวันนี้เราจะมีของอะไรเด็กๆมาโชว์เพื่อนๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเล
ดีครับ น้องตา ย เอ้ย
ย อย่างแรกนะครับมันก็คือดราก้อนบอลครับ ผมไม่รู้ชื่อนะคะเพราะเป็นภาคใหม่นะครับนี่ครับ แฟนๆดราก้อนบอลน่าจะรู้นะครับนี่ครับ เนื้อแต่
โอ้ย ไม่ตรง
มีทั้งหกตัวเลยครับเราก็ดูกันว่าเราแยกตัวไหนกันบ้างนะครับ
แกะเองมันแกะเอง
นี่นะครับ
โว้
ของผมก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยมีสองขาแบบนี้นะคะผมมาประกอบกันเลยนะครับ
ว ประกอบแกะยาก ป๊าป๊าป๊าไหน
นี่นะครับขาของมันนะครับ นี่ครับขา
แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่ก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลยนี่ นี่เขาก็แถว
โอ้แหลมมากเลยนะครับ
แล้วก็
ไม่เจอไม่เจอเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็มีรายการอยู่ข้างในด้วยนะคะ
มาดูตั้งฐานกันเลยครับเป็นฐานนะครับ
นี่ นี่ค่ะ มีตัวหลากหลายเยอะไปหมดเลยค่ะ
เราก็มาต่อฐานกันเลยนะครับ ต่อฐานก่อนนะครับ
โอ้โห ยี่สิบล้านทั่วเลย
หรือ
ยี่สิบล้านเลยค่ะ
ติดเทปนะครับ
เทปไม่รู้เลยค่ะ
นี่นะคะได้แล้วค่ะรายละเอียดดีมาก
โอ้
นี่นะคะ
ไม่น่าเลย
หน้าเลยครับมันแหลมจริงนะครับเนี่ย เราจะมาต่อฐานกันเลยครับ ต่อฐานกันก่อนนะครับ
โอ้ยโอ้ยบุ้ย นี่เราก็ได้ตัวนี้นะคะ
ต่อฐานก็จะ ได้นะครับ
นี่ก็จะได้ตัวนี้แล้วนะคะ
ได้เลย
นี่ นี่ นี่นะคะ แบบนี้เลย
ที่ขอหน่อยสิ นี่นะคะได้แล้วครับเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับ
ดูจุดฐาน
ไว้ตรงนี้นะครับมาดูตัวที่สองกัน ถ้าเป็นตัวนี้ครับ ไม่รู้นะครับ ได้ได้ครบหมดอะครับ
โอ้ คน เรามาต่อฐานกันค่ะนี่ไง ก็คือตัวนี้นะคะ ไปเลย ต่อฐานตัวนี้เลย นี
นี่นะคะได้เป็นตัวนี้นะคะ
่
ต่อขันก็เหมือนเดิมเลยครับ สีขาวเหมือนเดิมครับ ต่อแล้วนะ
ว้าว
สีขาวเหมือนเดิมเลยนะครับ
นี่นะคะเด็กๆตัวของเรานะคะ
ก็ ตอบง่ายเลยครับ ตรงนี้นะครับเสียบเข้าตรงนี้นี่ ให้มันตามล็อกนะครับ นี่นะครับ
นี่นะคะก็ได้แบบแบบนี้เลย
เท่มากเลยตัว่นั้นน่ะ
นี
น่าเก่งมากเลยนะตัวนั้น
เออไม่เป็นไร ต่อไปเปิดที่ตัว ตัวอะไรตัวอะไร พอแล้วเปล่า มีแค่นี้ค่ะ ให้หน่อยที่
นี่
โอ้ ขอให้เป็นฐานตรงตรงนี้เลยนะคะ ตรงจอด้วย
ผมจะทิ้งเลย นี่ครับตัวที่สอง แหลมดีนะครับ
ตัวที่ ตัวที่ห้าก็คืออย่างนี้นะคะ นี่
มีอะไรให้มาด้วยอ่ะครับ
นี่ตัวที่เจ็ดก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
มันจะเป็นดูหาลองดูก่อนนะครับ
น่าน่าจะ
สติ๊กเกอร์อะไรบางอย่างนี่
น่าจะเป็นตัวร้ายอะค่ะ น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะตัวนั้นอะ
นะครับ
ตัวนั้นนะคะ
ว่ามันคืออะไรไม่รู้อะครับ
เมื่อกี้ลองแกะไปดูแล้วอะค่ะ
มันเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ
ผู้ชมคะวันนี้พวกเรามาด้วยตัวนี้ก็เท่สุดเลยค่ะ มันเท่
เราขาดตัวไหน เราขาดตัวผมสีฟ้า เราขาดตัวนี้นะครับ นี่เราขาดตัวนี้ ตัวเดียว ที่เหลือแล้วก็ได้หมดแล้วนะคะนี่ค่ะ มาเดี๋ยวมาโชว์กันเลยครับนี่ ตัวแรกนี่นะคะ
ตัวตัวที่หนึ่งค่ะ
ตัวที่สอง นี่ครับ
ตัวที่แปด ตัวที่เก้าค่ะ ตัวที่เจ็ด ตัวที่นี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเป็นของพวกเรา หนึ่ง ด้วย
นี่นะคะ
ของผู้ชมของพวกเรานะคะ
นางไฟและก้องบองก็ นี่นะคะผมไม่รู้จักชื่อนะคะมีภาคใหม่นะคะ
ภาพใหม่เลยนะคะ เราขอติดตามชมไปด้วยนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะจะลืมกดไลค์กดติดตามเยอะๆนะคะมี
ค่ะ เลยไหม นะคะ
มีมีอันนึงด้วยนะคะบ๊ายบา
นะคะ ว่าไทย
ย
อาจจะมีก็จะก็จะช่องด้วยนะคะ
กดไปเยอะนะคะบ๊าย
กดเยอะๆนะ
บายบ๊ายบา
แต่พรุ่งนี้เราจะพรุ่งนี้ข้างหน้า
ย สวัสดีครับ
บ๊ายบา ยค่ะ